บอยพิษณุทุ่มสุดตัวเปิดธุรกิจทัวร์ คริสหอวังโวรัก happy ไม่สนคนมองเลิกจูเนียร์ จาณัฐฐาวีรนุชโตภาพหลุดหนุ่มยันโสดสนิท นีน่ากุณดาลุ้นรอมีทายาท พบกันช่วงหน้าใน Hi N
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซาร่านุสลาแบตเลอร์ค่ะ
นุชชี่นุจรีสุมนนท์ค่ะ
มวยเสียงมิวสวยอรวัญญาเหลืองรังสีค่ะ
แน่นอนนะคะ เห็นสามสาวมาประจำการแบบนี้เมื่อไหร่จะต้องมีข่าวอัปเดตของเราคนบันเทิงที่จะมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนใคร ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้ในรายการ
Hi เอ็นค่ะ
Hi N ค่ะ พี่นุชชี
คือ Hi เธอเป็นใคร
เออ นั่นน่ะสิ
ฉันคือหมิว
พี่พาร์ตี้ไปไหนคะ
เขาไปลองชุดค่ะ งานประกวด Miss Earth สองพันสิบเอ็ด in Thailand
อย่าบอกนะว่าพี่พาร์ตี้ไปประกวดกับเขาจริงๆอ่ะ
ค่ะ อืม ทำไมอะคะก็สวยเลือกได้อะ
หยุดก่อนไม่เพราะว่าคือเธอจะใส่ชุดของผู้เข้าประกวดได้ไหวเหรอจ๊ะ
เปล่าค่ะ แค่ขยายชุดเฉยๆ เทปแรกของหมิววันนี้ก็ขอฝากตัวก่อนละกัน แล้วก็มีข่าวแบบว่าอัปเดต อัปเดตร้อนๆเลยกับข่าวของพี่บอยพิษณุค่ะ พอมีพิธีกรงานร้องเพลงแล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มีธุรกิจทำทัวร์ค่ะคุณพี่
อืม แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีปัญหานิดหน่อย
คือเรียกว่าธุรกิจของเขาเนี่ยตอนนี้เริ่มชราตัวแล้วใช่ไหม
ชะลอ
โอ้ยแค่นี้ก็พูดไม่ค่อยเถิกเลยโอ้ยจะ
โท
ถูก
เล่นมุกทำไม
มุกถูกแล้ว
อ่าถูกแล้ว เล่นกันเองแล้วขำกันเองด้วย
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย พี่บอยเขาจะมีผลงานเพลงแบบซิงเกิลใหม่ออกมาให้พวกเราได้ฟังกันเมื่อไหร่อ่ะ
อืมยังบอกไม่ได้ค่ะมิวไปถามเขามาแล้ว
อืม
ไปดูเลยดีกว่า
จ้ะ
พูดได้แค่คำเดียวแล้วว่าเรื่อยๆ ยังไม่ประสบความสำเร็จมาก แล้วก็ยังไม่ได้แย่มาก คือทรงๆตัวอยู่ครับ มีท้อบ้างครับ แต่ไม่เยอะ เพลงทำใจลำบากครับ ก็เป็นนำเพลงเก่าของพี่ธเนศมา cover ใหม่ happy มากครับ แค่นี้ก็ถือว่าทำงานในวงการได้ทำทุกรูปแบบเลยครับ
มีผลงานให้ได้เห็นหน้ากันตลอดค่ะสำหรับสาวหนูนาหนึ่งธิดา ที่เรียกได้ว่าตอนนี้ทำงาน เจ็ด วันเต็ม แต่เจ้าตัวเผยไม่ทิ้งเรื่องเรียนอย่างแน่นอน แถมล่าสุดยังออกมาอัปเดตว่ากำลังจะมีผลงานเพลงให้ได้ฟังกันอีกด้วยค่ะ
เรื่องเรียนเราก็เต็มที่ค่ะ มันจะมีเรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แต่จะมีเรียนบ่ายเรียนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าจัดคิวให้ดีๆค่ะ สู้ตายค่ะ อ๋อ ตอนนี้ก็กำลังซุ่มทำอัลบั้มของตัวเองอยู่ค่ะ ก็จะเป็นแนวแบบว่าน่ารักน่ารักอะไรแบบเนี้ยค่ะ เอ๊ะเข้าไปฝึกร้องด้วย ฝึกอาจจะมีฝึกเต้นด้วยในเร็วๆนี้ค่ะ
แต่งงานมาก็ต้องสองปีแล้วแต่พิธีกรสาวนีน่ากุณดาก็ไร้แววมีทายาทกับเขา ก็ไม่รู้ว่าเพราะมัวแต่โหมงานหนักจนไม่มีเวลาหรือยังไงคะ
ก็วางแผนไว้ว่าอยากจะมีแต่ว่าไม่กดดันตัวเองมากเกินไปคือเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่ถ้าเข้ามาก็ถือว่าเป็นของขวัญไม่เลือกทั้งพี่หน้าแล้วก็สามีด้วยก็ยินดีต้อนรับเต็มที่
หุยข่าวเรื่องแซ่บๆจังเลย มีอย่างอื่นอีกไหมจ๊ะหมิวจ๊ะ
อืม
อ๋อมีแน่นอนค่ะ ใช่ไหมคะพี่ซาร่า
อ้าว น้องหมิวเล่นโยนกันแบบนี้เลย
อืม
อืม
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวนี้เลยละกันค่ะ กับนักร้องหนุ่มที่หายหน้าหายตาไปนาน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 นักร้องหนุ่มที่ว่าคือหนุ่มเพท
ใคร
อ๋อพ่อหนุ่มเพทายแล้วทำไมเขากลับมาเขาจะมีงานเพลงใหม่มาหรอ
าย อื ม ถ้าอยากรู้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตกันค่ะ ตอนนี้ไปพักสักครู่ก่อนค่ะ
ซารารี
ว่าไงคะ
ทำไมพ่อหนุ่มเพทายเขาแบบจะกลับคืนสู่วงการเนี่ยถ้าเขาไม่ทำงานเพลงเนี่ยเขาจะมีงานอย่างอื่นอีกเหรอจ๊ะ
คือเรื่องงานเพลงเนี่ยยังตอบไม่ได้จร
อ้าวเหริอ
งๆแต่ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยเขามีละครเรื่องใหม่
อุ้ยตกใจหมด
คือแบบว่า ผันตัวเองมาเป็นนักแสดง
อ๋อตกใจหมดนึกว่าเขาจะขึ้นปกแบบถ่ายแบบ
อืม เออแบบว่าเงินมาผ้าหลุดอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
<laughs> อ๋อ อ๋อหรือ
เออ
เออ
เปล่า
ไอเงินมาผ้าหลุดนี่ตอบไม่ได้จริงๆตอบไม่ได้ตอบไม่ได้
อ่าฮะ ค่ายเพลงเขาเป็นยังไงอ่ะมีการ say hello มาหาเขาบ้างหรือเปล่า
แน่แน่กำลังจะบอกว่าไม่มีใครรับแอบแรงเบาๆนะคะพี่นุชชี่ค่ะ
พี่ไม่ได้พูดเลยสาระพูดทั้งหมด
เฮ้ยถ้าแบบโยนให้ซาร่าแบบนี้เนี่ยซาร่าไปถามจากปากเขาดีกว่าว่าทำไมถึงยังไม่มีผลงานเพลงคะ
อืม จ้า
ไม่ได้คิดอะไรไว้ฮะแต่เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คิดจะทำแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วผมว่าปัจจัยองค์ประกอบมันเยอะครับอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลยครับรอให้มันกลับฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาเหมือนเดิมก่อนแล้วค่อยว่ากันดีกว่าฮะ
ขึ้นแท่นเป็นสาวฮอตที่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่หมายตามอง ล่าสุดวีเจสาวจาณัฐฐาวีรนุชก็มีภาพหลุดเดินควงหนุ่มตี งานนี้ไม่รู้ว่าสาวจาจะยอมรับหรือปฏิเสธกันแน่คะ
น่าจะไม่มีอะไรที่มันแบบน่าตื่นเต้น ถ้ามีอะไรน่าตื่นเต้นเราจะบอกรีบอัปเดตเป็นเพื่อน ก็ตอนนี้จ๋าไม่รีบนะจ๋าก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีใครที่รู้จักกันเนี่ยก็อาจจะอยากให้เขารู้จักในด้านที่ความเป็นเรา
รักกันอยู่ดีๆก็ถูกมือดีปล่อยข่าวว่าเลิกกันซะแล้วค่ะ พอครอบครัวไม่ปลื้มสำหรับคู่ของสาวคริสหอวังกับหวานใจอย่างหนุ่มจูเนียร์ งานเข้าแบบนี้ไม่รู้ว่าสาวคริสจะว่ายังไงบ้างคะ
ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมค่ะ ก็ยังโอเคค่ะห่างกันเพราะงานหนูก็ทำงานแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทะเลาะกันก็คือยังกินข้าวกันอยู่แต่เพียงแค่ว่าอาจจะไม่ได้กินข้าวทุกวันเหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ยังไม่หมดโปรค่ะก็ก็พ่อแม่คริสใจดีมากค่ะ แล้วก็เนี่ยเขาก็เป็นคนดีไม่ได้มาหลอกอะไรคริสพ่อแม่ก็ไม่ว่าอยู่แล้วค่ะ
ด้านสาวอุ้มลักขณาก็ควงแฟนหนุ่มเต๋อรัฐนานออกมาปัดถึงกระแสข่าว โดนเพื่อนนางแบบอักษรย่อกอไก่เอาชื่อไปแอบอ้างว่าขายตัว ซึ่งเจ้าตัวก็ขอยุติไม่ขอพาดพิงถึงใคร แถมยังมีเรื่องหนุ่มนิรนามตามขายขนมจีบให้ปวดหัวอีกด้วยค่ะ
หลอนครับ
ร้อนร้อน
อยู่ดีๆเอา Post-it มาแปะเออมันก็น่ากลัวเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกบอกเขาว่าอืมต้องต้องดูแลตัวเองมากกว่านี้แล้วล่ะ
ก็อยากให้มันจบจบสักทีค่ะเพราะว่าตัวอุ้มเองอุ้มไม่เคยพูดพาดพิงถึงใคร
ได้ยินครั้งแรกนี่โกรธมากนะฮะเขาก็เลยบอกว่าให้แม่เขาโทรไปพอแม่เขาโทรไปปุ๊บมันก็เคลียร์กันไปเขาก็ขอโทษเขาไม่รู้
ไม่รู้ก็ไม่ควรจะทำไม่ควรจะแอบอ้างนะคะ
อันนี้ต้องย้ำเลยนะฮะ
ค่ะ
ไม่รู้ก็อย่า
ปีนี้ถ่ายเยอะแล้วอะค่ะคงเบรกในเรื่องของผลงานถ่ายแบบเซ็กซี่ไปก่อน
ช้างอยู่ไหนน้องหมี
พี่นุชชี่ค่ะ ประเด็นของน้องหมิวคะ
อืม
ใจเย็นๆค่ะ
ค่ะ
เวลาหมดแล้วเวลาหมด
ก็ได้พี่จะพยายามสงบสติอารมณ์เพราะยังไงพรุ่งนี้ก็ไม่เจอกระรองสีหมิวอยู่แล้ว
อืม <laughs> คือพรุ่งนี้ไม่มีน้องหมิวแน่นอนพี่ปาร์ตี้กลับมาประจำการว่างั้นเถอะ
ใช่แล้ว
อ่าถ้าเป็นอย่างนี้นะคะก็ขออีกฝากอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆแล้วกันค่ะที่อยากจะเชิญชวนคนไทยนะคะให้มาร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพ่อหลวงของเราด้วยการถ่ายรูปค่ะคู่กับป้ายทรงพระเจริญและนำไปอัปโหลดลง
ค่ะ
Facebook ทรงพระเจริญกันเยอะๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ขอชวนเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ร่วมกันกดไลค์ตอนนี้แน่นอนอย่างทัน
ถูกต้องค่ะ
ค่ะขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆค่ะจาก Easy Busy นะคะแล้วก็พริมด้วยค่
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปด้วยภาพหลุดๆของเราคนบันเทิงที่จะมาสร้างรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ แล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงกับพวกเราสามสาวได้ใหม่ในรายการ Hi N ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าจะเจอหนุ่มป๋อณัฐวุฒิที่ไหนก็มักจะได้เห็นเหล่าแฟนคลับของเจ้าตัวโผล่ไปร่วมงานทุกทีค่ะ ล่าสุดเนี่ยก็กลางงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องดังที่คราวนี้หอบดอกไม้ช่อโตมาให้ซะด้วย
ถ่ายโฆษณาด้วยกันทำซะขนาดนี้เลยเหรอ นี่เสียงกรี๊ดอยู่หลังเวทีดังๆในทีมนี้แหละค่ะ
เอ๊ะ แต่ดูดูแล้วสีหน้าแววตาและการชะเง้อชะแงมองหาของหนุ่มป๋อเนี่ย เหมือนรอใครสักคนอยู่นะคะ
จริงๆนะคะ
โอ้โอที่แท้ก็รอหวานใจสาวเอพรทิพย์นี่เอง แม้พอหวานใจมามอบดอกไม้ให้เนี่ย หน้าตาของหนุ่มป๋อเนี่ย ดู happy ขึ้นเป็นกองเลยทีเดียว